กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วกับผมสินพาชิมอีกเช่นเคยมาพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศยามค่ำสี่โมงแลงห้าโมงแลงคือเก่าแหล้วพี่น้องได้ปลาหมึกมานี่ตัวใหญ่พี่น้องปลาหมึก สองตัวตัวใหญ่พี่น้องแล้วก็ผักก็สิมีกะหลอกกะหล่ำ ผัก อันอิหยังล่ะผักหอมผักหอมปอกหอมเปรย์บักนอกบักนาวก็ว่าไปพี่น้องมาพี่น้องบ่หลายห่าง นี่ตัวใหญ่พี่น้องเบิ่งอันนี้เอาเครื่องในเอาหยังมันออกแล้วพี่น้องนี่ ตัวใหญ่พี่น้องสองตัวพี่น้อง ปลาหมึก น้ำจิ้มก็แม่ผมเฮ็ดให้ครับน้ำจิ้มพริกพริกสดนี่พี่น้อง นี่ประมาณนี้ มาบ่หลายห่างพี่น้องจัดคำแรกผู้เป็นตำก็หลายหลาย <laughs> มาบ่หลายห่าง อันนี้มา ตัวใหญ่พี่น้อง อืม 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 ตัวใหญ่แรงพี่น้อง อืม พี่น้องเบิ่งนี่ อืม อืม บีบมะนาวใส่พี่น้อง มาที่เด็ดพี่น้อง บ่ได้มีน้ำยัดได้บ่ล่ะ อืมแขนจั่งใดน้อ <laughs> พี่น้อง กินได้แล้วบัดนี้ อืม อืม ตัวนี้พี่น้อง อืม อืม ลวกมาพี่น้อง ลวกมาแล้วพี่น้อง จั่งใด อืม อืม ตัวใหญ่พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งนี่ ตัวใหญ่พี่น้อง อืม อืมตัวเดียวก็อิ่มแล้วพี่น้องมันตัวใหญ่แรง อืมอืม อืม หางมันพี่น้อง อืม เหนียวดีพี่น้อง ซุมหั่นก็มีพี่น้อง อืม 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 นี่เลย เผ็ดพี่น้อง อืม อืม ซุมหั่นมาพี่น้อง อืม สี่โมงแล้วพี่น้องไก่เริ่มฮ้องแล้ว อืม อืม อืมตัวพี่น้อง ตัวนี้แห้ง ที่เด็ดพี่น้องหนวด อืม พี่น้อง นี่ <laughs> มันหนวดใหญ่หลายใหญ่กว่าปากผมยัดไปเลยเนาะ ที่เด็ด อ่ะ แจ่วพริกตำพริกดิบแม่ผมเฮ็ดให้แซ่บๆพี่น้อง กินแซ่บๆเท่านั้น พี่น้อง อืม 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 ผักหวานๆพี่น้อง อืม เนื้อเหม็นตำกันหลายหลาย นี่เนาะ อ่ะ อ่ะข้ามไปไทยไปน้อง จัดแน่นๆไปเลย อืม อืม ตัวนี้ให้แบบกินผู้เดียวนี่บ่เบิด หมู่ผมมันก็อยากไปไสเบิดบ่มาถ่ายนำผม ส่วนอะไรก็บ่มาหรอกค่าตั้งงานนำรถแห่รถแห่ก็อยู่ใกล้บ้านผมนี่ ก็มาตั้งไหนเมียนี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง กับตุ้มหลวกไปแล้วอยู่เฮีย แล้วเราคลิปนี้พี่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาติดตามครับนี่ครับร้านไป ปลาหมึกพี่น้องสองตัวกินบ่เบิด ตัวใหญ่แห้งพี่น้องหาหมู่มากินหมู่ก็บ่ว่างหมู่ก็ไปให้ก่อนให้งานครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาติดตามขอบคุณที่เข้ามาไลค์มาทุกๆคนนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ